กระต่ายเตี้ยกับห้องมากิน <laughs> หมาน อุ้ย มุ่นอุ้ยปุยเลยแถวนี้ เฮ้ย ช่อนใหญ่ อย่าคักบ่บัดที่นี่ ไปพี่น้องครับ ได้เวลายามเบ็ดแล้วเด้อครับ สวยแฮงละ ตะเว็นขึ้นสูงคักละ ซั่วสิเฮ็ดธุระแล้วครับ ส่ง ส่งคนน้อยไปโรงเรียนก่อน อ่ะ สวัสดีครับกับวิถี Channel ได้เวลายามเบ็ดแล้วเด้อครับ ไปแล้ว นี่ใกล้ฮอดละ ไปเบิ่งนำกันเลยเด้อครับ นี่ครับบริเวณใส่ <laughs> ปกติหน้านี่ เขาออกรวงจั่งซี้มันต้องอันนี้เด้ครับเนาะ เอิ้นหยังกะ เอาปลาขอดแล้วเด้อครับ แต่ปีนี้ได้ใส่เบ็ดเสย เนื่องจากอิหยังวะ โมลาเบ โอ้โอ้โอ้เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว มาฮะ โอ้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 โยโย โจนโจน โจน อืม อย่างสวยเลยครับ โอ้สวยตัวไหนตัวนี้หน่อย <laughs> ล็อกอย่างดี เดินหลังแรกปลาช่อนครับผม ไปต่อไปต่อ อืมหมานแล้วมื้อนี้ทรงคือแล้ว เป็นไดพี่น้องบอกแล้วว่าทรงมันคือ ทรงคือจริงๆ โอ้ยปลาเข็ง จนตาย บอกแล้วว่าทรงคือทรงคือวันนี้ อืมตอนกลางคืนครับ คันโตเป็นๆก็สิไปใส่แงบอยู่ครับ เสียดาย สองแล้ว ฝีมือเยี่ยม ถือว่าฝีมือเยี่ยมครับมื้อนี้ตอนเช้า ประเดิมด้วยแนวหมานก็ต้องหมานครับ คันประเดิมด้วยช่อน เข้าทอกน้ำก็ ห้องก็ลุ่น ห้องก็อันนี้เออ จักจั่งใดดอกปีนี้ บ่ติด พี่น้อง มีแล้ว ติดอีกแล้ว ช่อนช่อนหรือเข็งวะคือแห้งแต่ว่า ช่อนน้อย <laughs> โอ้โห รุ่นรุ่นเดียวกันครับว่างหัน รุ่นกับว่างหันละ แต่ว่าตัวนี้น้อยกว่าอยู่ ห้องก็กินพร้อมนี่ครับนี่ อ่าขึ้นยังเกาะ พอดีห้องการมายามสวยห้องเทียกับตายห้องเทียกับห้องมากิน <laughs> หมาน มันนี่เป็นสีมันหมาน โอ้กินเลือกความตัวนี้ กินในปากเลยครับกินเลือก สีได้แม่จังเอิ่นใส่เบ็ด พันกอเข่าแบบนี้มีหมายความว่าจั่งใด พันกอเข่าแบบนี้หมายความว่าจั่งใด โอ้หมายความว่าบ่อยู่ อุ้ยมันก็หลุดคือใดบ่ครับ อู้เสียดาย บ่คอกะเข็งละ อันนี้น้ำหลากจากโมลาเบนะครับนี่ตกมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับเมื่อวานนี่ วันนี้เห็นแดดละ แดดแอมแซมละ เบิ่งเหี่ยวน้องพี่น้องโอ้ย โอ้แนวมารุมกินปลากัน อันนี้นี่เอง เออ ชีวิต โอ้อีปูเจ้า มารุมกินปลาเข็งข่อย เหลือแต่อันนี้พี่น้องปลาเข็งใหญ่ผม อ๋อ คือทนแท้ หลังนี้ว่าสิจงไว้ท่าปลาคอเด้อครับนี่คืนก็ติดอยู่ เอาทนก็เอาพี่น้อง จงไว้ท่าปลาคอ ปลาคอก็บ่สนใจ ติดแต่เมื่อคืนเด้ครับนี่แต่ว่าโตที่ติด เมื่อคืนกะ ขึ้นหยังกะ มองได้ที่ถืออีปูแขนกะเรียบร้อยครับตายเร็วคราวเดียว เดี๋ยวเก็บสักครู่นะครับกินเลิกตัวนี้ ถือซิดขึ้นมา อืม ห่างแต่ว่า โอ้โอ้ยปลาอย่างนี้คือมีบัดนี้พี่น้อง งี้สีเมอร์เมด ปลาหยังวะปลาขาว แก้ว งี้สีเมอร์เมด จืบ คักบ่มื้อนี้ แจ๋วบ่มีฮอดปลานี่ ปลาขาวพี่น้อง น้ำหลากมางวดนี้ โอ้วันนี้หมาน <laughs> สีแม่ใส่เบ็ดแม่ บรรยากาศดีๆพี่น้องยามเช้าๆสวยๆแล้วล่ะ อึ๊บ หือได้แล้วพี่น้อง สุดยอดแล้วมื้อนี้ละ มื้อนี้ละสุดยอด พี่น้อง เห็นบ่ครับ เอาขึ้นมาก่อน คันหนึ่งแห่งคักพี่น้อง เห็นล่ะ ไอ้นี่เลย ขึ้นยังเกาะ พันกอเขาหลุมอุ่มเลย โอ้ <laughs> เห็นคักแล้วเห็นคักแล้วพันกอเขาหลุมอุ่มเลย เดี๋ยวเก็บหลังนี่กันครับหลังนี่บ่ถือ นี่พี่น้อง หลังนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้ย คงแม่นพันคักแล้วแม่ โอ้พี่น้อง ตายแล้วล่ะคิดว่า คันสภาพจั่งซี้ อุ้ย มุนอุ้ยปุ้ยเลยแถวนี้ เอ้ย ช่อนใหญ่ อย่าคักบ่บัดทีนี้ นี่เพิ่นคนใส่เบ็ดหมาน พี่น้อง โอ้ใหญ่เลย โอ้ยกอเข้าตามันครับพี่น้อง กอเข้าตาตายเลย ปากมุนอุ้ยปุยเลย <laughs> ตายแล้วพี่น้อง เออ สีนี่แม่เว้ย ใส่เบ็ดแม่ เต็มยางอะญะ ช่อนผม เอ้ยนี่สิเมอร์เมด ใส่เบ็ดแม่ สามหลังติดกันเลยครับวังหัน ของแฝกก็มี ก็บ่แปลกนะครับเป็นทางน้ำผ่าน ปลา ปลานิลปลากดก็เคยได้อยู่ปีกายนี่ เรียบร้อยครับสำหรับการยามเบ็ดมื้อนี้ สำหรับผมนี่ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องหมานอยู่ ผลงานมื้อนี้ เป็นที่น่าภูมิใจ <laughs> คอใหญ่ ถือว่าใหญ่เด้อครับตัวซ้ำนี่ ทอแขนผมเลย แขนเลย ปลาขาวนี่แหล้วสองตัวเลย ปลาขาวปลาคอปลาคอสาม ปลาเข็งนี่นับบ่ถ้วนเพิ่นแหละ ปลาเข็งนี่ก็ หกเจ็ดตัวถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ครับเบ็ด บ่หลายคันเท่าใด ไปสวัสดีครับกับวิถี Channel กะ โอเคพี่น้องสำหรับการใส่เบ็ด มูลเบ น้ำหลากมางวดนี้ปกติมันดี ปกติมันสิได้เอาปลาขอนแล้วปันนี้แต่ว่า ฝนตกถือว่าแห้งอยู่ครับพี่น้องครับ ไปสวัสดีครับ